สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นายห้างส่งของมาให้แล้วค่ะ วันนี้ได้เครื่องต้มไข่ลวกไข่ แล้วก็ได้ที่ ปอกไข่แถมมาด้วยนี่ค่ะ ง่ายมาก นำเครื่องเสียบปลั๊กใส่ไข่ เตรียมตัวกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะที่ตอกไข่ สนุกจังเลย นี่โป๊ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โป๊ะ นี่แล้วเปิดขึ้นมา เกิดขึ้นมา เปิดขึ้นมา มันจะเป็นการกินไข่ต้มแบบมีวัฒนธรรม นี่นะคะ แล้วเวลากินไข่ต้มนี่นะคะ ก็จะได้คิดถึงจุมตรีด้วย ส่งกำลังใจให้จุมตรีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไข่ต้มนะคะ ไข่มีประโยชน์นะคะ กินไข่วันละฟอง ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึง นิดนึง นิดเดียว นิดเดียว นั่นแหละไข่ กินแต่กินแต่ไข่นะคะ เปลือกไม่ต้องกินนะคะ โอ้โห จัดไปค่ะ มันจะทำให้เรากินไข่แบบ อร่อยและมีความสุขมากขึ้นนะคะ เครื่องต้มไข่นะคะ ไปจัดกันได้เลยค่ะ ที่ นายห้างครส อร่อยค่ะ กินอีก กินอีก เออ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ